นิ่งๆเลยนะครับผม นะครับ 120ไปแล้วครับ นิ่งๆเลยนะครับผม นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้มีรถสวยๆมานำเสนออีกแล้วครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็น Vios นะครับ Vios ปี 2004 ออโต้ตัวท็อปสุดนะครับ จะเป็นตัว S นะครับ Vios 2004 ออโต้ตัว S นะครับ ตัว S ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ S Turbo มันจะมี S Turbo กับ S ธรรมดา ตัวนี้จะเป็น S ธรรมดา แต่จะเป็นรุ่นท็อปนะครับ ABS 4ล้อนะครับผม ABS 4ล้อหน้าหลังนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันเลยนะครับ บอดี้สวยครับ บอดี้เดิมนะครับ บอดี้สวย บอดี้เดิม สีเดิมนะครับ สีเดิมไม่ได้ทำสีมาครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมสวยๆนะครับผม สีผมให้ไปเลย 90% นะครับ สีเดิมนะครับ ดูนะครับ สวยๆครับ ดูนะครับ สีไม่มีหงอกนะครับ สีไม่มีหงอกไม่มีด่างนะครับ ดูครับ สีสวยๆเลยครับ หลังคาไม่มีหงอกนะครับ นะครับ นะครับ สวยๆเลยครับ ภาษี 67 นะครับ ต่อให้เรียบร้อยนะ 66 67 นะครับผม แม็กจะเป็นขอบ 15 นะครับ SW 5แฉกขอบ 15 นะครับ SW 5แฉกขอบ 15 ABS 4ล้อครับผม ยางมิชลินครับ ยางมิชลิน ใช้อีกยาวครับ ยางครับ นะครับ 1.5S นะครับ 1.5S VVTi นะครับ ดูนะครับ สวยๆเลยครับ บอดี้เดิมนะครับ บอดี้สวยเลยครับคันนี้ บอดี้สวยมากครับคันนี้ ดูนะครับ บอดี้สวยมากครับคันนี้ 120 103 นิ่งๆครับผม ช่วงลงช่วงล่างไม่มีดังนะครับ ลูกโป่งลูกปืนไม่หอนครับคันนี้ ช่วงล่างนิ่มๆครับ ดูนะครับ สวยๆเลยครับ ภายในเบาะหนังนะครับ ภายในเบาะหนังนะครับ ของผู้โดยสาร กิ๊บครับคันนี้ สวยจริงๆครับคันนี้ นะครับ ไมล์ดิจิตอลนะครับ ตัวนี้จะเป็นไมล์ดิจิตอลตัว S นะครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับ แอร์แบ็กครับ แอร์แบ็กฝั่งคนขับนะครับ ตัวนี้เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ นี่ครับ ไมล์ดิจิตอลนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้โตโยต้าจะอยู่ครบนะครับ นี่ในซอกนิดนึงนะครับ ตัวนี้โตโยต้ารถไม่เคยเข้ามาแน่นอนครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ครับ ครับ โตโยต้านะครับ อยู่ครบครับ โตโยต้าอยู่ครบนะครับผม นะครับ ตะเข็บครับ เดี๋ยวไป ยากนิดนึง นะครับ เม็ดอาร์คสวยๆนะครับไม่เคยคว่ำมาแน่นอนครับ ไม่คว่ำไม่เข้ามาแน่นอนครับ ดูครับแผงประตู เซ็นทรัลล็อกอะไรใช้ได้ครบหมดนะครับ อันนี้ล็อก ฝั่งคนไอฝั่งสามบานนู้นนะครับใช้ได้ครบหมดนะครับล็อกไม่ขึ้นอันนี้ออโต้ใช้ได้ครบครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบหมดนะครับ เดี๋ยวลองกระจกไฟฟ้าให้นะครับ นะครับ นะครับ ตกข้างนะครับ ปรับได้นะครับไฟฟ้าหมดนะครับ ใช้ได้ครบหมดทุกจุดนะครับคันนี้ไฟตัดหมอกออกนะครับผม ไฟหน้าไฟตัดหมอกออกครบหมดนะครับ อย่างนั้นนะครับ นะครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอกออกครบหมดครับ เนียนๆครับคันนี้ ระบบไฟใช้ได้ครบหมดนะครับ ดูด้านหลังครับ แผงประตูครับไม่มีขาดนะครับ สวยๆเลยครับเบาะ ดูนะครับ สวยๆเนียนๆครับผม สติกเกอร์เลเวลนะครับนี่อยู่ครบนะครับจากโรงงานนะครับ ไม่ได้ครับ อยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ ไม่เคยเข้ามาแน่นอนครับ นะครับฝั่งนี้ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ เดี๋ยวครับภายในสวยๆนะครับ เดี๋ยวพาชมฝั่งนี้ครับ ดูนะครับแผงประตูสวยๆครับ ดูนะครับโจต้าอยู่ครบนะครับซอกเลยครับ โจต้าไม่เคยชนมาแน่นอนครับ ดูครับ ตัวนี้ L นะครับซ้ายครับ โจต้าครับโจต้าอยู่ครบหมดนะครับไม่เคยเข้ามาแน่นอนครับ book service หนังสือคู่มืออะไรมีครบหมดนะครับ book service หนังสืออะไรมีครบหมดนะครับ3ตัว ครับ รถเข้าศูนย์ครับ ประกันภัย3บวกนะครับคันนี้ ประกันภัย3บวก นะครับ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันนะครับ ดูห้องเครื่องสวยๆนะครับคันนี้ นี่ครับ กระโปรงโตโยต้านะครับอยู่ครบครับ ดูนะครับตะเข็บเดิมหมดนะครับ ตะเข็บเดิมหมดนะครับดูครับ สวยๆเลยครับ การหน้าไม่มีเข้ามาแน่นอนครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับนี่ รถไม่เคยแกะนะครับ สติกเกอร์เลเวลเดิมโรงงานนะครับ เลเวลเดิมโรงงานเลเวลเดิมโรงงานนะครับเห็นไหมครับ รถไม่เคยแกะเลยครับ ดูครับเพจเดิมโรงงานนะครับ สติกเกอร์เลเวลเดิมโรงงานนะครับ นี่เพจเดิมโรงงานนะครับ ของเครื่องแห้งๆนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทห้องเครื่องนะครับ แชะเดียวติดครับผม ดูเลยนะครับนิ่งๆนะครับ ไม่มีไอไม่มีควันนะครับผม นิ่งๆเลยนะครับ ห้องเครื่องสะอาดนะครับไม่มีเยิ้มครับ ช่องลงช่องล่างแน่นกิ๊กนะครับคันนี้ เยอะสุดไม่ดังครับเอาไปใช้งานคุ้มเลยครับ เติมน้ำมันอย่างเดียวครับผม นะครับ นะครับ วิทยุใช้ได้ครบหมดนะครับ วิทยุใช้ได้ครบแอร์ทำงานปกตินะครับแอร์หนาวครับคันนี้ นะครับอันนี้ลมเข้าออก ภายในภายนอกเข้าได้หมดนะครับ ไฟตัดหมอกไฟหมากนะครับใช้ได้ครบครับไฟตัดหมอกครับ ใช้ได้ครบนะครับ สวิตช์ไฟตัดหมอก ลงเท้าลงอะไรใช้ได้ครบหมดครับนี่ครับ เกียร์ปกตินะครับ smooth ปกติไม่มีกระตุกไม่มีอะไรนะครับ ปิดแอร์นะครับทำงานปกติครับ แอร์แบ็กนะครับ แอร์แบ็กหน้านะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านท้ายกันนะครับ ดูท้ายสวยๆกันเลยนะครับ นี่ดูนะครับ เม็ดอาร์ครางน้ำยังอยู่ครบนะครับ ดูนะครับฝากระโปรงท้าย น็อตไม่เคยขยับนะครับ โตโยต้าอยู่ครบครับผม อันนี้แม่แรงนะครับดูแม่แรง แม่แรงยังอยู่ครับ ครับ ยางอะไรสวยๆเนียนๆนะครับ สะอาดครับไม่มีเคยเจาะครับไม่ได้เจาะมาแน่นอนครับไม่เจาะไม่แก๊สนะครับผม สวยๆครับ นะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 125,000 นะครับ สดผ่อน สดลดได้ครับ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะครับ 125,000 ผ่อนอยู่ที่ 3,460 งวดนะครับผม 3,460 งวด 3,272 งวดนะครับ 3,460 งวดนะครับผมดูนะครับ ดูนะครับ 125,000 นะครับ ดูฝาถังน้ำมันนะครับ ดูใสๆเลยนะครับผม กิ๊กๆครับ ผมขายอยู่ที่ 125,000 นะครับ ฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพครับ แม่ค้าพ่อค้า ที่ใสๆไม่เคยทำธุรกรรมทางการเงินออกได้หมดครับ ออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนครับ ฟรีประกันภัย3บวกนะครับ3บวก1ปีจัดให้ไปเลยครับ ผมจัดให้ไปเลย3บวก1ปีฟรีประกันภัย ผ่อน 3,400 ผ่อน 3,460 งวดเท่านั้นเองนะครับ ผ่อน 3,900 48 งวดครับ ผ่อน 3,900 ประมาณ 3,800 3,900 48 งวดนะครับ ฟรีประกันภัย3บวกนะครับ3บวกสวยๆใสๆเอาไปใช้งานคุ้มแน่นอนครับผม ยางมิชลินนะครับ ยางมิชลินฟรีดาวน์ออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำครับ ออกคนเดียวครับ ทุกอาชีพเคใสๆไม่เคยทำธุรกรรมทางการเงิน ออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผม คันนี้กรณีติดแบ็คลิสก็ออกได้ต้องดาวน์ประมาณ 29,000 ครับ งวดจะอยู่ประมาณ 2,500 นะครับ ดาวน์ 29,000 งวดจะอยู่ 2,500 นะครับ กรณีติดแบ็คลิสออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเหมือนกันครับ อันนี้ประกันถ้ากรณีติดแบ็คลิสแถม3บวกเหมือนกันครับ3บวกเหมือนกันนะครับ กรณีติดแบ็คลิสแต่ต้องดาวน์นะครับ ออกคนเดียวไม่ต้องใช้เงินค้ำออกได้ทุกอาชีพครับผมดูนะครับสวยๆครับ เอาไปใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับฟรีดาวน์นะครับ 125,000 ฟรีดาวน์ครับผม บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ออกได้ทั่วประเทศไทยนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ตามตูมรถบ้าน 0934574449 0934574449 นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ